ฮัลโหล ฮัลโหลกราบสวัสดีครับผู้คนกันด้วยครับ วันนี้อยู่ช่อง Mr.Y วันนี้เรามาเล่นเกม Slendrina กันนะครับ ไม่ใช่ดิ IG Horror Game โอ้ ผิดอีกแล้ว มา เล่นในเวอร์ชันเก่า 5.4.2 ตากระสือ มันตรงกับเวลาจริงไหม ผมไปดูช่องเพชรชีมา บอกว่าเกมนี้มันจะตรงต่อไปเลยอะ ใช่ไหมวะ เออ เกมนี้นะ ผม เคยเล่นอยู่แต่เป็นเวอร์ชันใหม่ ผมเพิ่งรู้ว่ามันมีเวอร์ชันเก่าด้วย เลยแบบ ไปโหลดเวอร์ชันเก่าไปไฟล์ APK ก่อนจะหามาได้ ไม่ใช่ดิ ก่อนจะหาเวอร์ชันนี้มาได้ก็ ต้องค้นแล้วค้นอีก เก็บ โอ้มาเลยผี แย่มันนี่ แย่มันนี่ มันจะทะลุเข้ามาไหม มาดิ มาดิ ไป ไปครับ โอเค มันขึ้น เราลง อุ้ยเหี้ย มันหลอก อีหา อีผีเวมันหลอกกู ผมโดน กูโดนเกลียน กูโดนเกลียน ไม่ใช่ละ โดนเกลียนจะได้ ไอ้ผีเปรต แป๊บหนึ่งมันก็ไป โอ้ โอ้ยอีห่านี่ มีคำหยาบขออภัยไม่ได้ตั้งใจ มันจะมาทางไหนวะ โอ้ย มาดิมาดิ มึงกล้าเข้าไหมอีกระสือ อีลีอีลักษเอามันไปเลย ไม่ปักเชื่อ ผมจะไม่ปักใจเชื่อผีเวรนี่เด็ดขาด เดี๋ยวผมจะโดนเกลียนอีก โอ้ยอีห่า โอ้เร็ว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 อุ้ยเหี้ยหลัง ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว แล้วอีกหน่อยมันจะ กวนตีนแล้วมันจะลงมาหากู มาไหมมาไหม ใช้อาจนเปลืองแล้วเนี่ยโอ้โหเหลือหนึ่งอันละ ลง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  อย่าเถอะ โอ้โหอีกเชี่ยกดตี โอเคครบ โอ้โหมันทะลุออกมาเลย เมื่อกี้ผมเห็นไส้ผีกระสือ มันอยู่ชั้นบนชั้นสอง ลงนะ ลงจริงนะ มันลงจริง ลองมันมาก่อน อยากปลดล็อก ชาที่เท่าไหร่วะโอ้โห500เลยเหรอวะ แพงจัง เอาละคลิปนี้มีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจของทำคลิปด้วยครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ